สวัสดีครับ วันนี้มาดูการ Auto Sync คลิปในไทม์ไลน์โดยใช้การ sync จาก waveform นะครับ ว่าทำยังไงใน DaVinciResolve นะครับตัวนี้ อ่ะ เราไปดูกันเลย ในโปรแกรมก็ผมจะมีทั้งหมด สาม กล้องนะครับ เดี๋ยวผมวางมาทีละหนึ่ง ตัวนี้จะ record หน้าจอ อ่ะดูดู waveform นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ waveform แล้วต่อไปคือ GoPro นะครับ จี เอ็กซ์ ตัวนี้ มาวาง layer ถัดไป อ่ะที่มันแบ่งนะครับเป็น หนึ่ง สอง สาม คลิปนี้เพราะว่า Memory Card มันตัดนะครับ เวลา Record แล้วมันตัดไฟล์ก็ไม่เป็นไรก็วางไปเลย วางต่อกันไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี ไอ ตัวนี้เป็น Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark ทรี นะครับอ่ะผมก็วางทับไปอีก layer หนึ่งอย่างนี้อ่ะก็จะได้แบบนี้ คราวนี้เวลา sync นะครับ เราไม่สามารถ sync ทีเดียวทั้งหมดหมดกองนี้ได้เลย เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ เราต้อง sync แค่หัวก่อนอย่างนี้นะครับ หัวอ่าเราเลื่อนออกมาให้ดูผมเลื่อนมาให้ดูอ่ะเดี๋ยวข้างหลังผมกระจายออกมาก่อนแล้วกันนะครับ แบบนี้อ่าเพราะว่าคลิปพวกนี้มันเป็นคลิปคลิปที่ต่อจากคลิปด้านหน้าจริง ๆ ก็จับชนได้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะใช้ Auto Sync นะครับอ่าดูนี่ เราก็คลิก crop เฉพาะตรงหัวนะครับ แล้วก็กดคลิกขวา มันจะมีเมนูขึ้นคำว่า Auto Align Clip ตัวนี้นะครับ เนี่ย Auto Align Clip แล้วก็กดคำว่า Based Based on Waveform ตัวนี้นะครับ พอกดปั๊บ เครื่องก็จะสแกน Waveform แล้วก็จะจัดคลิปให้ตรงกันอัตโนมัติ อ่า อย่างนี้ อ่า เรามาซูมดูกัน พอผมซูมดูนะครับเนี่ย waveform จะอยู่ใกล้เคียงกันแล้ว อ่า ประสิทธิภาพก็ค่อนข้างแม่นนะครับ และคราวนี้ ไอคลิปข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ลงนะครับ เราก็จริงๆแล้วก็มันเป็นคลิปต่อเนื่องเราก็จับชนไปได้เลยนะครับ snap ปรับเราก็เข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย ปรับเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการ snap เราต้องการให้โปรแกรมทำงานด้วย เราก็ต้องคลิกข้างหลัง อ่ะ เดี๋ยวผมก็คลิกให้ดูนะครับ อันนี้เลือกอย่างละหนึ่ง layer สาม สอง หนึ่ง อย่างนี้ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Auto Align Clip แล้วก็ Based on Waveform อย่างนี้นะครับ ปั๊บ มันก็จะจับคลิปข้างหลังชนเข้าไปให้ตรงกับจุดที่ต้องการ แต่คราวนี้มันจะมีปัญหาไอ้คลิปที่อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยครับ มันจะ sync ไม่ได้ เดี๋ยวผม sync ให้ดูว่าสมมุติว่านี่ผมกด undo นะครับ ผมจะ sync คู่นี้ คู่นี้ แล้วก็คู่นี้อย่างนี้ อ่า แล้วกดคลิกขวานะครับ Auto Align Clip แล้วก็ Waveform เนี่ย มันหา match ไม่เจอนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจ บางทีก็มันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไร Based on waveform แล้วก็ มันก็จะจับ sync ให้อัตโนมัติ อ่า อย่างนี้แค่นี้ก็เราก็เอามาใช้งานได้แล้วครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เราที่ผมบอกว่าสมมติ อันนี้ผม undo ก่อนนะครับ อ่า ให้มันเละๆไปก่อน สมมุติว่า ถ้าเราต้องการแบบที่ select ทั้งหมดแล้วให้ทำงานเลย อย่างนี้ select all นะครับ แล้วก็ผมคลิกขวา เมนูมันจะไม่มี มันจะหายไป แต่ว่ามันก็ไปกดจากตรงนี้นะครับ ได้คลิป Auto Align Clip แล้วแต่แล้วมันก็ยังบอดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ทำงาน อ่า ก็อันนี้เป็นวิธีการ Auto Sync นะครับ ใน DaVinciResolve ก็เรียกว่า Auto Align Clip แต่ถ้าในพวก Avid ก็จะเป็น Auto Sync Auto Sync Waveform นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ มันต้องใช้เวอร์ชันล่าสุด อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ select หัวคลิป คลิกขวาก็ได้ หรือเลือกจากตรงคลิปนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ waveform แค่นี้ง่ายนะครับ ขอให้ waveform มาชัดๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ